ท่านผู้ชมดู บินไม้ใกล้แล้วท่านผู้ชมดูหอนะครับท่านผู้ชม นี่ สวยมากครับนี่ นี่ครับดู ใกล้ๆครับ ไปดูละโอเคโอ้โห สวยมาก กำลังมา มันต้านลมใช่ไหมพี่ นี่ท่านผู้ชมบินรอบเนี่ย ลมแรงครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้โหสุดยอดมาก ฝุ่นเลย โอ้โหพัดฝุ่นเต็มแล้วท่านผู้ชม เอ๊ลงจอดแล้วครับ เอ๊ฮอลงจอดแล้วท่านผู้ชม ของเล่นนะครับท่านผู้ชมของเล่นนะครับ ของเล่นยามว่างนะครับท่านผู้ชมก็ ใครก็สนใจก็ซื้อมาเล่นได้ครับท่านผู้ชมคือว่างๆก็เราก็มีเครื่องเล่นนะครับท่านผู้ชม เอ๊สุดยอดมาก สวัสดีครับผมหมุยพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะพาไปดู เขาเรียกอะไรพี่ฮอหรืออะไร
เออ
ฮอเล็กใช่ไหม
ฮอบังคับ
ฮอบังคับนะครับท่านผู้ชม
ฮอไซส์ ห้าเอ่อหกร้อย
ไซส์หกร้อยนะครับท่านผู้ชมเป็นฮอบังคับนะครับเครื่องเล่นนะครับยามว่างนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์กดติดตามด้วยครับหมุยพาเที่ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ ไปติดตามดูนะครับว่าฮอเราจะบิน มันขนาดไหนครับโอเคตามไปเลย นี่ครับท่านผู้ชม
แต่ก็ถ้าลมมันไม่มีเรา บังคับได้ อย่างไกลกันเอาสักหน่อยหน่อย
อันนี้เราชม ของเล่นไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันที่ สิบสองใช่ไหมพี่ฮอมา วันที่สิบสองฮอจริงนะครับท่านผู้ชมเราไปดูว่าฮอจริงของเรามันจะ แรงและสวยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม นี่ ก็ หน้าตาเหมือนในอันนี้เลย มันแมงปอเลย
อืมอะไรบอส อะไรชื่อมันอะไรวะจำไม่ได้ไอ้เวกเตอร์สามร้อยเลยนะ
เออ เหรอ โอเคครับท่านผู้ชม ฮอของเราก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูครับ อันนี้เขาเขาอุ่นเครื่องก่อนนะครับท่านผู้ชมเขาอุ่นเครื่องก่อนนะครับ เราต้อง free run ก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้โห สุดยอดมาก เราต้อง free run ไว้แล้วท่านผู้ชม นี่ บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชมดู ของเล่นยามว่างนะครับ โอ้ เริ่มยกตัวแล้วท่านผู้ชมยกตัวแล้วโอ้โห นี่สุดยอดมากครับท่านผู้ชม โอ้โหไปแล้ว ของจริงอะ ไปแล้ว รับน้ำหนักได้เท่าไหร่พี่ไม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 ่เคยวัดใช่ไหม
น้ำหนักตัวลำแค่สามกิโล
หรอ แล้วแบกน้ำสักลิตรหนึ่งนี่ได้ไหมไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
หรอ
สู้ไฟ
อ๋อ โอ้โหสุดยอดมากครับท่านผู้ชมดู ใกล้ๆเลยครับนี่โอ้โหสุดยอดมาก ใกล้ๆเลย นี่ครับ ใกล้ๆ โอ้โห ยอดมากเลย ใกล้ๆแล้วท่านผู้ชม อยู่ใกล้ๆครับท่านผู้ชมอยู่บนหัวนะครับท่านผู้ชมเนี่ยใกล้ๆครับ นี่สุดยอดมากครับท่านผู้ชม โอเค ไปแล้ว สวยมากครับท่านผู้ชม คือของเล่นยามว่างนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วโอ้ยไม่ทันไม่ทันเลย แรงเกิน โอ้ แรงเกิน โอเคครับท่านผู้ชมตามต่อ สุดยอด นี่ลงแบบนิ่มๆนะครับท่านผู้ชม ลงแบบนิ่มๆนะครับ ก็คือเครื่องเล่นยามว่างนะครับท่านผู้ชม สุดยอดมาก เหมือนไทยประดิษฐ์นะพี่เนาะ เหมือนแบบถ้าเป็นถ้าเป็นพวกอาวุธก็เป็นเหมือนไทยประดิษฐ์อะเนาะเครื่องบินแบบนี้นะ จัดไปนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ อ๋อไหนมันมันเอียงยังไงพี่อันนี้คือยังไงเนี่ยไอตัวเนี้ย
ยกยกตัว
ยกยกยกตัวใช่ไหมตัว
พอ พอเร่งไอ้ไอ้ตอนนี้พี่ตัดมอเตอร์ไว้อยู่
อ๋อ
พอเร่งเร่งปุ๊บเห็นไหมเคยเห็น servo ยก pitch ยกไหม
ครับ
ตอนนี้ใบพัดมันจะกินลมละรวมทั้งรอบมอเตอร์ก็จะหมุนไปเรื่อยรวมทั้งใบพัดก็จะกินลมไปเรื่อยไปเรื่อย
อ๋ออ๋อมันบิดคนละข้างเลยเนี่ยว่ะ
ให้มันเริ่มบิด
ก็มันจะเป็นเหมือนใบพัดพัดลมใช่ไหมพี่ถ้ามันกินลมปุ๊บมันก็จะขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ถ้ามันตรงๆปุ๊บมันไม่ขึ้น
ไม่ไม่ไม่
อ๋อตอนที่แรกมันสตาร์ทคือมันจะตรงอยู่
ตรงอยู่
อ๋อคือถ้ามันมีความบิดตัว
มันมันจะปรับ ก็เรียกว่าปรับ pitch รอบมอเตอร์
ครับ
กับ pitch ใบพัดมันจะองศามันจะมันจะกินขึ้นพร้อมกัน
อืมแล้วหาง
ประมาณ ประมาณห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของวิทยุเนี่ยมันก็จะเริ่มลอยตัวแล้วเราเรียกไปที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
แล้วหางปลาพี่หางปลานี่คือบิดซ้ายขวาใช่ไหม
ปรับ อ่าปรับหมุนปรับหมุนซ้ายหมุนขวา
อ๋อ อันนี้
มันมันจำลองจากของจริงนั่นแหละ
เหรอ
อ่า
ไอตัวนี้กับตัวไอที่มันดังแรงๆไอตัวไหนมันมันเล่นมัน คือมันมัน คือมันเล่นง่ายกว่ากันนั้นตัวไหนพี่ ตัวนี้กับตัวนั้น
ไอ้นี่ก็ยากว่ะ
อันนี้ยากกว่าใช่ไหม
ยาก
อ๋อ
นี่ยาก เพราะว่ามันไม่มีระบบ จี พี เอส มันเป็น manual เลยถ้าเราพลาดมาปุ๊บมันร่วงเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็ใช้ระบบ
คือมัน lock in ไว้แล้วมันล็อกคือมันบินตัวของมันเลย
เออก็ใช้ระบบจี พี เอส เวลาตกใจพูดไปวิทยุ
อ๋อ
แต่แต่ว่าพี่สมัยนั้นไม่มีระบบนั้นไม่มี
ครับ อืม
ก็เลยต้องใช้แบบแบบนี้แหละแบบ จี พี เอส แล้วมันตกมาหลายรอบ
โอเคครับท่านผู้ชม
แต่ลำเล็กนะไม่ใช่ไม่ใช่ลำนี้นะลำนี้ตกแค่สามครั้งเอง
ครับ
แต่กว่าจะเป็นได้นะลำเล็กก็ตกไปเละเลย
อ๋อ แล้วนะครับท่านผู้ชมรอบสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ รอบสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศก็ กำลังดีนะครับไม่มีลมนะครับตอนนี้ฮอของเราก็น่าจะยกตัวขึ้นได้นะครับ เออ เอ้สุดยอด ยกตัวครับ สุดยอดมากครับท่านผู้ชมดู ไปแล้วนี่ อากาศกำลังดีนะครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ครับ สุดยอดมากครับท่านผู้ชม สุดยอดมากครับท่านผู้ชม ฮะ
ถ้าเจอลงไปไปตรงนี้อะไร
อ๋อมันก็จะสะบัดสะบัดหน่อยใช่ไหม ก็เหมือนฮอจริงอะพี่ถ้าลมแรงเขาก็ไม่ขึ้นใช่ไหม
อืม
อ๋อ เดี๋ยวโอ้โห ดูฝุ่นนะครับท่านผู้ชมฝุ่น พัดฝุ่นไปแล้วครับท่านผู้ชมดู โอ้โหฝุ่นฝุ่น เอ๊ะเหมือนคนจริงแล้วท่านผู้ชม ไล่ฝุ่นเลยครับท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดมากครับ ไล่ฝุ่น โอ้ ครับพี่ โอเคครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้เราก็ หมดเที่ยวบินแล้วครับท่านผู้ชมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยววันที่สิบสองนะครับเดี๋ยวก็จะเอาฮอจริงมาบินกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับท่านผู้ชมโอเคครับ
ที่ตั้งไว้ประมาณแปดนาทีครึ่งอะแต่ถามว่าเก้านาทีก็ได้อยู่
อ๋อ ไอ้ก้อนเท่านี้ใช่ไหม
นั่นแหละข้อแรกแปดนาที
ก้อนหนึ่งแปดนาที โอ้โหแสดงว่ามันก็
ถ้าจะให้เล่นมากกว่านี้ถ้าจะให้เล่นมากกว่านี้มันจะพังไว
เหรอ
คือพอเราเล่นไปสัก อ่าตัวนี้แปดนาทีอ่ะมันเหลือประมาณ
ครับ
สามจุดเจ็ดต่อเซลล์นะ
อ่า
ถ้าเล่นไปถึงประมาณสิบนาทีสิบสองนาทีมันจะเหลือประมาณสักสามจุด สามจุดสอง สามจุดสามประมาณเนี้ยมันต่ำเกินไป
ครับโอ้แสดงว่ามันก็กินแบตเหมือนกันเนาะ
อ่า ก็ถ้าถ้าเล่นนานต้องต้องอย่างน้อยก็สองก้อนสามก้อนอ่ะแต่ก้อนเดียวเล่นต่อเนื่องเดี๋ยวพัง
มันเครื่องมันใหญ่นะ อ๋อ ครับพี่
แบตจะพังเครื่องไม่พังนะแบตจะพัง
อ๋อ
แต่ก้อนนี้ก็สองพันกว่านะ
สองพันกว่า โอ้โหท่านผู้ชมนี่ก็สองพันกว่านะครับท่านผู้ชม
สองพันเท่าไหร่วะสองสองพันสาม
ต้องมีเงินครับลำนี้เท่าไหร่พี่หมื่นสองหมื่นกว่าใช่ไหม
สองพันกว่า
โอ้โหท่านผู้ชมดู ต้องมีตังค์จริงๆนะครับต้องต้องมีตังค์นะครับถึงจะเล่นได้นะครับท่านผู้ชม นี่ ยอดครับ ใช้มีแสงครับท่านผู้ชม ซ้ายขวา โอ้มีเอียงมีเอียงโอ้โห เออไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ บินนิ่มมากนะครับท่านผู้ชม บินนิ่มมากครับ โอ้สุดยอดมาก บินได้ไกลกี่กิโลพี่ ไม่ถึงกิโลนะ
ยกประมาณสักห้าหกร้อยเมตรได้
ห้าหกร้อยเมตรนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณห้าหกร้อยเมตรนะครับบินไปไกล อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชม ยอดมากครับบรรยากาศก็ดีนะครับท่านผู้ชมข้างหลังก็เป็นเขานะท่านผู้ชมเออ เออ สุดยอด นี่ครับท่านผู้ชม นี่ ไม่ทันเลย สุดยอดมากครับท่านผู้ชม ไม่ใช่บังคับง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ฝีมือล้วนๆนะครับท่านผู้ชม ก็คือใครที่หัดเล่นก็ ต้องหัดให้ชำนาญก่อนนะครับไม่งั้นเครื่องตกนะครับท่านผู้ชม ตกนี่ขอเสียดายนะครับท่านผู้ชม โอ้ใช่ โอ้บรรยากาศดีมาก อ๋อสุดยอดครับ สวยมากครับ โอ้ ซ้ายขวา สวยมากครับวันนี้บรรยากาศ บรรยากาศยามเย็นนะครับ โอ้สวยมาก ของเล่นใหม่แล้วท่านผู้ชม ไปแล้วนี่ ลมกำลังมา ลงลานใหญ่พี่ นี่ครับลานลานจอดฮอเราแล้วท่านผู้ชม ไม่สมกับฮอแล้วท่านผู้ชมดูลานจอดฮอเรา เอ๊ดูลานโอ้ลมต้านลมนะพี่นะลมแรง ตอนนี้เราก็จะทำเอา ทำการเอาเครื่องลงครับเพราะว่าลมมันแรงนะครับท่านผู้ชม นี่คือลานจอดฮอของเราโดยเฉพาะนะครับท่านผู้ชม นี่ลานจอดฮอเราโดยเฉพาะนะครับ ลานใหญ่มากครับ ปกติลานตัวนี้ก็เป็นฮอของจริงนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือเราเอามาเล่นนะครับ เป็นของเล่นนะครับ คลายเครียดนะครับ ของเล่นแบบคลายเครียดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องติดตามดูของจริงครับท่านผู้ชมโอเคครับ ขอบคุณมากครับ รอบสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม อ่าเราก็จะขึ้นนะครับ หมดแล้ว นี่ครับ นี่ครับโอ้โห สุดยอดมากครับท่านผู้ชมดู นี่ นี่ครับคนบังคับอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดมากครับเป็นรุ่นพี่นะครับ นี่นี่นี่ อื้อหือโฉบสุดยอด ต้องใช้ฝีมือนะครับท่านผู้ชม ต้องมีประสบการณ์นะครับไม่งั้นเครื่องเราพังนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่มีประสบการณ์ โอ้ ตอนนี้เราก็จะทำการลงจอดนะครับท่านผู้ชม เอ เพราะว่า เอาไปอีกรอบนึงโอเค ยังไม่ถึงชั่วโมงบินนะครับท่านผู้ชม พลขับบอกว่าขออีกรอบนึงนะครับท่านผู้ชม ยังไม่ ถึงชั่วโมงลงนะครับ เราต้องบินให้ครบชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้โห ลงแบบ ลงแบบบาดหวาดเสียวมากนะครับท่านผู้ชมลงเครื่อง
ลงแรงไปหน่อย
ลงแรงไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม เครื่องตอนนี้แบตเราก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ รอติดตามวันหลังนะครับท่านผู้ชมโอเคครับขอบคุณมากครับ